มึงนี่ไม่เบานะ ขนาดตายแล้วยังมีฤทธิ์อีก แต่มึงหารู้ไหมกูเนี่ยศิษย์มีครูเว้ย มึงไม่รอดหรอก แต่ไอ้พวกผีดิบนี่นะ มันต้องมียันต์คอยกำกับ ถ้าไม่มียันต์กำกับนะ เราเสร็จมันแน่ อ้าว ยันต์ไปไหนอะ โห เดี๋ยวตบหน้าแตก เอาไปแดกอีกแล้วเหรอ มึงเคี้ยวทำไมอะ
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
บรรลัยแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
พี่หยวน เอาไงต่อ
กูนับ 1 ถึง 3 แล้วไปเลยนะ
อ่ะ
สาม
มึงหลอกกู